สบายดี
สวัสดี
อัน หน่อไม้นี่นะ มันตอนเช้าห้องบริขายท่านผู้ชม เลยเปลี่ยนแผนไม้บัดนี้
เอากระสิต้ม
เอามาต้ม ไว้ลงขายตลาดเช้ามื่นเช้าอีก นี่แหละค้าขาย แต่บางเทื่อก็ได้ขายบางเทื่อก็ไม่ได้ขายไปหามาแล้วก็เอาก็หาแผนใหม่
เอากระต้ม
ก็ต้มขายบางเทื่อก็สิยังบ่เฮ็ดแต่แผนหนึ่งนะแกงขายยังบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อตัวนั้น มันแกงขายก็
ได้ขาย
ได้ขายคือกัน
อ่ะ
นี่ก็น้อยใหญ่งาม
แบบนี้ไงขาวๆเลย
ล่างต้มก่อน
ต้มมื้อเช้าไปตลาดเช้า
พูดแล้วแต่ตีสี่ตีสามตีสี่พูดแล้วลูกเนาะ
เออสี่โมงแล้ว
ลุกมาแล้วก็ คันเอาต้มมันสิ ได้เป็นราคาดีกว่าอีกนั่นบอก
อืม
มัน
นี่สองดวงนี่ก็ได้สิบพัน
สามสิบบาทคันต้มได้
อืมอืม
เดือหมื่นกีบ
งามดีเอาตัวใหญ่ลงหลุมหมดมันมันจะจืดไว้
นั่นบ่
เออ ตัวใหญ่มันจังนั้นเด้
หวานเนี่ยท่านผู้ชมต้มต้ม กับเจียวกะปิบ่เจียวปลาแดกก็คักโอ้ ได้อรรถรสเด้อ แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
จะไปแกะลายก้อนมืออื่นก็ซ้อมอีเด้
นั่นบ่
เออ เออมืออื่นเขาก็ซ้อมซ้อมให้มันงาม
ลงน้อยๆใหญ่ลงก่อนลงหนึ่งตัวนี้
ใช่เออ
อ่าโซ่มัน
อืม
ให้ล่างให้งามเนาะ
งามเลย เอาลงโน่โน่โน่ตัวนี้เอาลง
บ่ยาวพอบ่
อืม ว้าวที่ติดโมเนาะเฮ้ย ลงเออลงลง
อืม ตัวน้อยๆปอดลง
อืมซ้ำ
อันนี้สิไว้กินเองแล้ว
ดีต้มก็ได้กินเจียวกะปิเลยเฮ็ดเจียวกะปิเป็นอีเนาะ
เออเจียวปลาแดกก็แซ่บ
เจียวปลาแดกเอาไว้
ค่อย มักเจียวปลาแดกนะครับ
อันนี้ก็ประมาณจังโมงบ่ายโมงสองโมงห้าหกโมงกินได้แล้วเนาะ
อืม
ไปต้ม มันกระโดดแน่เลยเนาะหน่อไม้ใหญ่เนาะ
โอ้ยระดับ สามสี่ชั่วโมงพุ่นแหละ
สิบโมงกระจุไฟตลอดไปไปค้างมันนี่ เอาเป้งน้ำใส่เลยบนแล้วก็หามเอาบ่
นั่นบ่
หรือเอาเอาไปก้อนแล้วก็จะเป้งใส่แล้วเนาะสองคนหามนี่
อืม
ไปมันไปทิ่มนี่ก่อน
ปลา งามเลยท่านผู้ชมแห้งล่างแห้งงามเนาะ
เก็บหม้อเลยเนาะ เป้งน้ำใส่ไป
ยกขึ้นสูงเดี๋ยวดึงไปก่อน
ใส่บนนะ เพลงบ่
นี่บ่ ปาบิ ยกขึ้น
โอเค
อยู่บ่พอดีเราสมัย
เออ ดี ปิดเว้นเขากะอย่ามันดำ เอาไปตองปิด ปิดไปเลย คอยจุไฟเฮาเนาะเฮ้ย คักได้ปลุก ตอนบ้านน้ำแห้งเขาก็มาเทาะซะนี่ ไม้เขาก็ไปดำ